กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำกันเพื่อนมีเพื่อนหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าช่องของกระผมไม่พูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำแล้วหรือต้องกราบเรียนตามตรงนะครับว่ายังคงพูดอยู่หากมีประเด็นใหม่ๆหรือเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรแล้วคอมเมนต์เข้ามาถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังครับเพื่อนคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะมีเพื่อนท่านหนึ่งอยากให้พูดถึงเรื่องราวของการบีบในเรือนจำกันเพื่อนการข่มขู่การข่มเหงกันในเรือนจำเกิดขึ้นจริงๆไหมนี่คือคำถามที่เพื่อนท่านนั้นฝากเข้ามาในช่องของกระผมผมเองก็จะนำเรื่องราวนี้มาตีแผ่มาชี้แจงแถลงไขให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟังผมต้องบอกแบบนี้เพื่อนๆในเรือนจำมันร้อยพ่อพันแม่ครับเพื่อนต่างคนต่างที่มาบางคนเป็นมหาโจรเข้าไปออกมาเป็นมหาบัณฑิตจบปริญญาตรีจบปริญญาโทก็มีบางคนนะครับเป็นพ่อค้ายาเสพติดเข้าไปออกมาเป็นนักกีตาร์เป็นคนวาดรูปเป็นคนแกะสลักก็มีในขณะเดียวกันนะบางคนเป็นแค่โจรลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆติดคุกไปติดคุกมาไปก่อคดีฆ่าคนในเรือนจำโดนต่อคดีเพิ่มเป็น10 ปีก็มีหรือบางคนโดนแค่คดีเสพโดนแค่คดีทำร้ายร่างกายติดคุกไปติดคุกมาออกมากลายเป็นแท่นขุดแท่นเจาะกลายเป็นราชายาเสพติดขายยาทีละล้านเม็ดแสนเม็ดก็มีครับเพื่อนๆนี่คือสัจธรรมของผู้คนในเรือนจำครับเพื่อนมันแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกเดินทางไหนเช่นเดียวกับเรื่องเล่าเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆถ้าเราไปฟังเรื่องเล่าจากไอ้ป่องไอ้เป๋อจากนักโทษธรรมดาจากนักโทษโบไม่มีตัวตนตรงนี้เองเราก็จะได้แง่มุมแง่คิดอีกแง่มุมหนึ่งแต่ถ้าเราไปฟังระดับหัวเรือระดับพ่อบ้านระดับซาเวียซามูตรงนี้เองนะครับมันก็จะได้แง่คิดแง่มุมอีกแบบหนึ่งมันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกฟังแบบไหนมาฟังเรื่องราวของการบีบกันในเรือนจำเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมจะแบ่งการบีบออกเป็น2อย่างครับเพื่อนอย่างแรกก็คือการบีบจากกฎระเบียบการบีบจากเจ้าหน้าที่อย่างที่2ก็คือการบีบจากขาใหญ่การบีบจากคนที่เขามีอำนาจหรือว่าเพื่อนนักโทษด้วยกัน2อย่างนี้แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะมาซอยยิกยิกแง่ไม่ใช่ซอยย่อยๆให้เพื่อนๆได้เห็นภาพเพื่อนๆอย่างแรกเลยก็คือการบีบจากเจ้าหน้าที่การบีบจากกฎระเบียบคนที่ถูกบีบแบบนี้เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับเพื่อนเนื่องจากว่าเขาเคยทำตัวแบบไหนแล้วเขาจะไปทำตัวแบบนั้นในเรือนจำแทนที่เข้าไปในเรือนจำจะรู้จักปรับตัวก็ไม่ปรับตัวเคยตะโกนเสียงดังก็อยากตะโกนเสียงดังเคยทำตามอำเภอใจแบบไหนก็อยากเป็นแบบนั้น คิดว่าอยู่บ้านคิดว่าอยู่ข้างนอกลักษณะแบบนี้ก็จะถูกบีบด้วยกฎระเบียบเขาให้ตื่นตี 5ก็ไม่อยากลุกเขาให้สวดมนต์ก็ไม่อยากทำเขาให้ขึ้นกองงานก็หลบอู้ตรงนี้เองมันก็กลายเป็นว่าเราถูกบีบด้วยกฎเกณฑ์ด้วยข้อห้ามแล้วสิ่งต่างๆมันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดครับเพื่อนๆเราจะรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตโคตรยากลำบากครับเพื่อนคนอื่นทำไมเขาสนุกสนานเขาอยู่กับเพื่อนล่าเริงกันแต่เราทำไมรู้สึกอึดอัดจังเดินตรงนี้ก็ไม่ได้กินตรงนี้ก็ไม่ดีจะทำยังไงก็มีแต่คนจับตามองนี่คือพฤติกรรมที่เราถูกบีบด้วยกฎระเบียบเนื่องจากว่าเราไม่รู้จักปรับตัวครับเพื่อนเราไม่รู้จักรักษากฎเกณฑ์ของผู้คนส่วนใหญ่เราอยากทำอะไรเราก็ทำเพราะเราคิดว่าตัวเราทำได้สุดท้ายท้ายสุดมันก็จะมีบทลงโทษจากเจ้าหน้าที่ครับเพื่อนอันดับแรกๆเลยเขาก็อาจจะดุด่าเขาก็อาจจะให้ทำทันบนถ้าหนักๆเข้าเขาอาจจะขังซอยขังเดียวหนักกว่านั้นเขาอาจจะตีตวนหรือว่าทำร้ายเราก็เป็นไปได้ครับเพื่อนหรือบางครั้งบางทีเขาเอาเราไม่ไหวตีก็แล้วด่าก็แล้วขังซอยก็แล้วตรงนี้เองอาจจะมีการย้ายเราไปอยู่ในแดนความมั่นคงสูงไปอยู่ในแดนพฤติการหรือว่า supermax ทีนี้เราก็นั่งได้สบายเลยครับเพื่อนๆนั่งอยู่คนเดียวไม่ต้องกลัวทำผิดกฎระเบียบอีกต่อไปเพราะเราจะไม่มีอะไรทำกันเพื่อนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆนี่แหละครับคือวิธีการถูกบีบด้วยกฎระเบียบมันจะทำให้คนที่เกเรอึดอัดมากๆการเข้าไปอยู่ในเรือนจำตรงนี้เองมันมีวิธีแก้ครับเพื่อนๆวิธีแก้ง่ายๆก็คือการทำตามกฎระเบียบนั่นเองฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่ามึงพูดง่ายเกินมันง่ายจริงๆครับเพื่อนๆแค่เราทำตามกฎระเบียบทำตามคนส่วนมากมันก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำจนเราได้ปล่อยตัวนี่คือหลักการง่ายๆกันเพื่อนเห็นเพื่อนทำอะไรเราทำตามเขาเข้าแถวเราเข้าแถวเขากินข้าวเรากินข้าวเขานอนเรานอนเขาสวดมนต์เราสวดมนต์เจ้าหน้าที่บอกอะไรเราก็ทำตามแค่ลดทิฐิแค่ลดความอยากแค่ลดอีโก้ของตัวเองลงเราก็สามารถเป็นนักโทษที่ดีได้ครับเพื่อนๆนี่ก็คือการถูกบีบอย่างที่หนึ่งและก็วิธีการแก้ไขทีนี้การถูกบีบอย่างที่สองก็คือถูกบีบจากขาใหญ่ถูกบีบจากพวกเก๋าๆหรือว่าการถูกบีบจากคนเก่าอันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงหลายคนอาจจะงงครับเพื่อนๆผมจะบอกแบบนี้ครับเพื่อนการที่เราอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันจะเป็นพวกเสือสิงห์กระทิงแรดเป็นพวกขาใหญ่อยู่ข้างนอกมาก่อนบางคนเป็นนักเลงหัวไม้บางคนเป็นอันธพาลพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำปุ๊บก็อยากเดินสายอยากเดินแรงอยากมีตัวตนอยู่ข้างนอกมีลูกน้อง9คน10คนเดินตามตูดอยู่ข้างในจะไปก้มหัวให้ใครมันก็กระไรอยู่ไม่ยอมเคารพกฎกติกาที่เขาตั้งกันมาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราเป็นเด็กใหม่เราเข้าไปอยู่ในห้องนอนแล้วกันนะครับขึ้นไปเรือนนอนวันแรกเลยเรารู้สึกว่าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกเราว่าพี่ใหญ่เราอยู่ข้างนอกมีลูกน้อง9คน10คน ตามกฎกติกาของผู้คนในเรือนจำคนที่เป็นเด็กใหม่ต้องไปนอนสายกลางต้องไปนอนข้างบล็อกแต่เราไม่ทำตามใครบ้าจะไปนอนข้างบล็อกดมขี้ดมเยี่ยวใครบ้าจะไปนอนสายกลางให้คนเดินข้ามหัวเราอยู่ข้างนอกเนี่ยแถวหมู่บ้านเรานับถือเราเป็นลูกพี่เป็นมาเฟียเป็นอันธพาลการที่เราเข้าไปในเรือนจำแล้วไปนอนข้างบล็อกมันดูกระจอกเราก็ไม่อยากทำตามเราก็แข็งขันเราก็ดื้อดึงสุดท้ายท้ายสุดคนในห้องเขาก็จะบีบเราครับเพื่อนเมื่อเราไม่ทำตามกฎกติกาเมื่อเราไม่ทำตามคำสั่งหัวหน้าห้องบางครั้งบางคราวคนในห้อง 30-40 คนไม่มีคนพูดกับเราเลยครับเพื่อนๆเขาไม่สามารถลากเราไปนอนที่บล็อกได้เขาไม่สามารถลุมกระทืบเราได้มันออกลูกหน้าเกลียดเขาก็บีบเราโดยการไม่คุยกับเราเพื่อนเราก็นั่งนั่งเอินอยู่ในห้องคนเดียวมันอึดอัดนะครับเพื่อนๆนั่งตั้งแต่4 โมงเย็นยัน3 ทุ่มไม่มีคนคุยด้วยเพื่อนๆว่ามันจะรู้สึกยังไงนั่นแหละครับคือการบีบเพื่อนๆทำให้เรารู้ทำให้เราเห็นเลยว่าเราคือแกะดำไม่มีใครเอาเราแล้วทีนี้มันหนักกว่านั้นก็คือการบีบในระบบสังคมใหญ่ๆเมื่อเราอยากเดินสายเดินแรงอยากเดินถือแกงเองโดยไม่ให้มันหกตรงนี้เองมันก็จะไปเข้าตาขาใหญ่เข้าตาพ่อบ้านเข้าตาหัวเรือเพื่อนๆมีเด็กใหม่เข้ามาแต่ส่งเสียงดังมีเด็กใหม่เข้ามาแต่เดินสายไม่ดูตาม้าตาเรือตรงนี้เองจะกลายเป็นเป้าทันทีครับเพื่อนๆเขาจะมองว่าเราเนี่ยอยากเด่นอยากดังเราไม่มีพรรคมีพวกแต่เราอยากดังมันอันตรายครับเพื่อนๆในสังคมเรือนจำถ้าคุณจะเด่นจะดังได้คุณต้องมีพวกสังคมเรือนจำถ้าให้ผมพูดแบบตรงๆแบบไม่รักษามารยาทผมใช้คำว่าพวกมากลากไปครับเพื่อนๆใครมีพวกมากก็ใหญ่ได้ใครมีพวกมากก็เสียงดังได้จะทำอะไรก็อาศัยพวกทั้งนั้นแหละครับเพื่อนๆนี่คือหลักเกณฑ์ของคนในเรือนจำเลยครับเพื่อนๆจะดังคนเดียวมันดังไม่ได้ครับเพื่อนๆจะไปดังกับใครครับเขาไม่มีใครเอาด้วยสุดท้ายท้ายสุดเราก็ถูกบีบบางครั้งบางคราวนะครับผู้คนที่เข้าไปใหม่ๆอยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะขายหมึกสักอยากจะขายยาเมาแต่สุดท้ายท้ายสุดแบ็คไม่มีพวกไม่มีเขาก็ถูกบีบกันเพื่อนวิธีการบีบของสังคมส่วนใหญ่ในเรือนจำนะครับเขาอาจจะไม่ทำร้ายเราโดยตรงเขาอาจจะไม่เอาเหล็กแหลมมาตีเขาอาจจะไม่ถีบหน้าไม่เตะเราแต่เขาใช้วิธีสังคมบีบกันเพื่อนทำยังไงผมจะพูดให้ฟังแบบเห็นภาพเพื่อนๆสมมุติว่าเราจะไปอาบน้ำฝักบัวรู้สึกว่าฝักบัวตัวนี้น้ำมันแรงเรากำลังยืนต่อแถวปรากฏว่าเขาสะกิดกันแล้วเพื่อนๆคนเก่าๆพวกขาใหญ่ขายาวเขาบอกว่ามึงไปตัดหน้าไอ้นั่นดิดูซิว่ามันจะทำยังไงแล้วก็จะมีป่องเป๋อเพื่อนๆเดินมาอาบน้ำตัดหน้าเราหน้าตาเฉยถ้าเราฮึดฮัดมันก็จะกลายเป็นแผลแต่ถ้าเรายอมเขาจะมองว่าเราโบนึกว่าแน่ที่ไหนได้ไม่มีอะไรเลยนี่แหละครับมันคือการบีบมันคือการขบเหลี่ยมกันแบบเล็กๆทำให้คนที่อยากเด่นอยากดังแล้วไม่มีแบ็คไม่มีพรรคไม่มีพวกบางครั้งก็ออกลูกเสลอครับเพื่อนๆไปไหนไม่ถูกทำอะไรไม่เป็นเลยก็มีบางทีนะครับกำลังต่อแถวจะซื้อของร้านค้าสหกรณ์ได้คิวที่3ที่4อยู่ดีๆมีป่องเป๋อ 4-5 คนมาเดินตัดหน้าแล้วบอกว่าพี่ผมขอก่อนได้ไหม นะผมขอแซงได้ไหม เนื่องจากว่าเขาจะวัดกำลังเราครับเพื่อนเขาจะวัดดูว่า power เราขนาดไหน เห็นเดินสายมาทั้งวัน เห็นเสียงดังมาทั้งวันแล้วไอ้ตัวนี้นี่ อยากรู้นักมันจะแน่สักแค่ไหน สุดท้ายท้ายสุดถ้าเราฮึดฮัดแปลว่าเรามีของ แต่ตรงนั้นเองก็ต้องไปงัดแหละครับว่าของเรามันใหญ่พอกับของเขาไหม แต่ถ้าเราไม่ฮึดฮัดเราก้มหน้ายอมรับชะตากรรม นั่นแปลว่าเรากระจอกเราโบ วันหลังเขาก็จะเดินมาตบบ่าเราเบาๆ แล้วบอกว่าไอ้ทิศอย่าเสียงดังไอ้ทิศอย่าโวยวายอย่าเดินสายให้มาก ตรงนี้เองพี่ดูแลอยู่มีอะไรบอกผ่านพี่ได้อย่าแสดงตัวตน มันจะมีลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนบางครั้งบางคราวเขาใช้หลักจิตวิทยาใช้วิธีการปั่นประสาทครับเพื่อน เนื่องจากว่าการที่เขาจะมาทำร้ายเราแบบซึ่งหน้าเอาเหล็กมาแทงเอาไม้มาตีเอามีดมาฟัน ลักษณะแบบนี้มักจะมีการบานปลายทีหลังครับเพื่อนๆบางทีถูกจับแยกจับย้ายเคยเป็นขาใหญ่อยู่แดนนี้กลายเป็นว่าถูกย้ายไปอยู่แดนอื่น อาจจะเป็นขาเล็กลงก็ได้ ดังนั้นคนที่เขาคุมอยู่ในพื้นที่แดนต่างๆ เขาก็ไม่อยากย้ายครับเพื่อนสีกับเจ้าหน้าที่รู้วิธีการทำมาหากินแล้ว เขาก็ใช้วิธีการบีบครับเพื่อนทีนี้นะเราจะมาพูดถึงการหลีกเลี่ยงการถูกบีบจากผู้คนในเรือนจำต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนโดยปกติแล้วผู้คนส่วนใหญ่ในเรือนจำเนี่ยเขาก็ไม่บีบกันนะครับต่างคนต่างอยู่ ส่วนมากแล้วผู้คนจะใช้ชีวิตแบบป่องเป๋อเพื่อนรวมกับเพื่อนได้ 2-3 คนก็กินแกงด้วยกันกินขนมด้วยกัน ไม่ได้อยากใหญ่ไม่ได้อยากขายยาเมาไม่ได้อยากเดินสายครับเพื่อนๆบางคนเดินตัวงอตัวงอด้วยซ้ำกูไม่อยากมีเรื่องแค่กูมาติดคุกเพราะทำความผิดรอแค่ปล่อยตัวบางคนเขาคิดแบบนั้นเลยครับเพื่อนๆแต่ตรงนี้เองมันก็แล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละคน การที่เราจะไม่ถูกบีบครับเพื่อนเราแค่เป็นคนอัธยาศัยดี แล้วเราไม่ต้องไปอยากใหญ่ทับใครแค่นั้นเลยครับเพื่อนมันง่ายมากครับเพื่อนใช้ชีวิตแบบป่องเป๋อใช้ชีวิตแบบนักโทษทั่วๆไปเพื่อนๆเขาทำอะไรเราก็ทำตามหลักการคล้ายๆ กับการถูกบีบจากกฎระเบียบเลยครับ ตรงนี้เองมันก็เลี่ยงได้มันก็ป้องกันได้ไม่ให้เราถูกบีบจากเพื่อนๆในเรือนจำเราไม่อยากไปเบียดกับใครแล้วใครจะมาเบียดเราเราไม่อยากขึ้นไปเทียบกับใครแล้วใครจะเอาเราไปเทียบกับเพื่อนเราก็ใช้ชีวิตของเราไปนะครับ ตรงไหนเขาพูดคุยสนุกสนานเราก็ไปแฝงตัวนั่งหลอกกินขนมนั่งหลอกกินกาแฟเขาไปวันๆลักษณะแบบนั้นก็ยังได้เลยครับเพื่อนๆเป็นคนคุยสนุกสนานพูดมีหางเสียง คุณจะติดคุกตรงไหนในประเทศไทยคุณอยู่ได้ครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าคนลักษณะแบบนี้จะเป็นคนที่มีผู้คนรักครับเพื่อนๆไปตรงไหนก็พูดเพราะไปตรงไหนก็พูดจาดี ไม่มีใครทำอะไรเราแน่นอนครับเพื่อนๆมีแต่คนคอยปกป้องเรา บางทีมีคนมาหาเรื่องมันมีพวกแกล้งบ้ามาหาเรื่องป่องเป๋อก็มีครับเพื่อนๆมันก็จะมีคนที่เป็นหัวเรือ มันก็จะมีคนที่เป็นพ่อบ้านออกมาเตือนออกมาปรามว่าเฮ้ยมึงอย่าไปยุ่งกับคนนี้ คนคนนี้เขาไม่เคยทำใครพูดจาเพราะพูดจาดี คนคนนี้นิสัยดี มันจะมีเกราะป้องกันตัวเรา มันจะมีคนออกตัวให้เรากันเพื่อน หากเราเป็นคนดีจริง ๆ หากเราเป็นคนที่ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่เอาเปรียบใคร แล้วเราไม่ได้อยากใหญ่ทับใครนี่คือหลักการการใช้ชีวิตเลยครับเพื่อนๆเป็นแค่นักโทษธรรมดารอเยี่ยมญาติรอปล่อยตัวแล้วใช้ชีวิตของเราไปแค่นี้เราก็จะไม่ถูกบีบจากผู้คนในเรือนจำจากกฎระเบียบของเรือนจำหรือว่าจากเจ้าหน้าที่เราสามารถเป็นนักโทษที่ดีได้กันเพื่อนพร้อมที่จะกลับตัวกลับใจมีอะไรก็คอยแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหาแต่ความสนุกสนานหาแต่เรื่องคลายเครียดมาแบ่งปันกันลักษณะแบบนี้คุณก็จะอยู่ในเรือนจำได้แบบยาวๆถ้าหากโทษคุณเยอะหรือว่าคุณก็จะอยู่ในเรือนจำโดยไม่ถูกรังแกโดยไม่ถูกข่มเหงหรือว่าถูกบีบนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวภายในเรือนจำหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับเรื่องราวภายในเรือนจำเนี่ยมันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับเพื่อนบางคนก็เสียไม่ได้บางคนก็ยอมไม่ได้ถือว่าตัวเองมีอีโก้ถือว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีถ้าจะไปก้มหัวให้ใครมันเป็นการดูถูกกันเกินไปมันเป็นการลดศักดิ์ศรีลดอีโก้ก็ไม่ยอมก้มไม่ยอมงอสุดท้ายท้ายสุดก็อาจจะมีเรื่องมีราวตรงนั้นเองก็ต้องวัดแหละครับว่าใครใหญ่กว่าใครใครพวกเยอะกว่าใครถ้าใครพวกเยอะก็เอาไปแผลนั้นแค่นั้นเองครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรารู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีรู้จักหลบจากหลีกรู้จักวิธีการเข้าหาผู้คนนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีตรงนี้เองเราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งครับเพื่อนอยู่ตรงไหนก็มีแต่คนรักอยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึงพูดแต่เรื่องราวดีๆที่เราทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ไม่ว่าจะสังคมภายนอกหรือว่าสังคมภายในเรือนจำนี่ก็คือเรื่องราวภายในเรือนจำอีกหนึ่งคลิปนะที่ผมนำมาเล่าให้ฟังหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม